เอยโยทุกคนวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการหาของขวัญเพื่อที่จะไปเปิดกล่อง titanic นะแบบง่ายๆและได้เยอะด้วยเยอะแบบเยอะชิบหายเลยโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินเลยด้วยซ้ำซึ่งทุกคนก็รู้กันดีนะว่าวิธีการหาของขวัญหลักๆเลยก็คือการตีกล่องหรือไม่ก็ไปเล่นกิจกรรมต่างๆหรือไม่ก็ไปซื้อเอาแต่ก็มีวิธีที่ได้เยอะกว่านั้นเลยก็คือการเก็บของจากซานต้านะทุกๆหนึ่งชั่วโมงแล้วมันก็ได้เยอะซะด้วยแน่นอนว่าใครมันจะไปว่างเก็บทุกชั่วโมงอะจริงไหมผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้เพื่อเก็บกล่องนั่นก็คือการ เอ เอฟ เค งงอะดิสิ่งที่ผมทำเลยก็คือการให้มันคลิกเดินไปเก็บเองอะนะทุกๆชั่วโมงซึ่งวิธีนี้ก็ไม่ได้โกงระบบเกมหรืออะไรเลยนะก็แค่ทำให้หน้าจอมันเดินไปตามระบบที่เราได้เซตไว้เฉยๆนะซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับระบบเกมเลยแถมวิธีนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่หลายๆคนอาจจะทำกันอยู่นะซึ่งพวกเขาก็คงไม่มาบอกวิธีกันนะเพราะมันอาจจะทำให้แบบฟาร์มกันเยอะขึ้นแล้วของราคาตกอะนะแต่ที่ผมออกมาทำก็เพราะว่าผมคิดว่าหลายคนคงอยากจะเปิดกล่องแต่ราคามันก็ค่อนข้างแพงนะแถมเปิดมาก็ไม่ได้คุ้มด้วยแต่ถ้าได้ titanic นี่คุ้มนะโอเคผมจะมาสอนกันเลยนะโปรแกรมที่ผมใช้นั่นก็คือสองโปรแกรมนี้นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะเผื่อใครอยากโหลดโปรแกรมแรกเลยก็คืออันนี้เลยมันก็คือ auto click นั่นเองนะทุกคนซึ่งผมก็จะเซตไว้ให้มันคลิกทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรมที่เอาไว้ replay นะครับผมซึ่งมันจะทำให้เดินหรือเล่นไปตามจังหวะที่เราเล่นไปอะนะเข้าใจหรือเปล่าผมไม่ได้พูดให้งงไปใช่ไหมเหมือนคุณเล่นแล้วให้มันเล่นตามที่คุณอัดคลิปไว้นั่นแหละโดยปกติแล้วผมจะใช้วิธีโดยการให้มันกดเป็นด่านๆนะอย่างในคลิปเนี้ยคือผมให้มันกดเองนะผมไม่ได้กดเลยนะเนี่ยผมตั้งค่าแล้วให้มันกดเองเลยตอนเนี้ยเพื่อที่จะให้มันไปเก็บของแต่ละด่านนะเพราะว่าซานต้ามันก็จะไล่ไปตั้งแต่ด่านที่หนึ่งจนถึงด่านสุดท้ายนะทุกคนซึ่งคุณก็จะต้องปลดล็อกด่านไปให้ถึงด่านสุดท้ายนะถ้าคุณอยากได้เยอะๆนะและหลังจากนั้นคุณก็ใส่สมุดแม่เหล็กเอาไว้ด้วยนะของผมใส่ไปเลยสามอันเพราะว่าของจะได้ไม่ตกหล่นนะนะและวิธีนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้ซึ่งผมก็ได้ถุงมาวันละ สองพันห้าร้อย ถุงเลยนะต่อ ไอ ดี อันนี้ยังไม่รวมกับของอื่นอีกนะแต่ว่าอันนี้ผมขายไปแล้วนะผมก็เลยเอามาให้ดูไม่ได้นะเสียดายจริงๆเลยแม่งขายได้ทั้ง สอง เอ็ม เนี่ยเยอะกว่าฟาร์มเพชรอีกเนี่ยผมเลยได้ฮิวมาอีกตัวหนึ่งแต่ข้อเสียก็คือคุณก็ต้องเปิดคอมไปทั้งวันนะนะถ้าอยากจะหาขนาดนั้นน่ะส่วนวิธีนี้ใช้กับโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะแต่ผมไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันใช้แอปอะไรนะพวกคุณก็ต้องลองไปหากันเองดูโอเคหลังจากที่ผมบอกวิธีนี้แล้วคงจะมีหลายคนเกลียดผมแน่ๆที่บอกวิธีนี้โดยเฉพาะไอ้พวกหัวธุรกิจอะนะเพราะมันจะทำให้คนหากล่องง่ายขึ้นและทำให้คนที่ต้องขายราคาแพงๆก็ต้องกดราคากันเพื่อที่จะให้ขายออกอะนะตอนนี้อีเวนต์นี้ก็เหลืออีกสองวันนะยังทันอยู่นะทุกคนแต่ถ้าไม่ทันแล้วก็เอาวิธีนี้ไปใช้กับอีเวนต์อื่นได้เหมือนกันนะ ไอ ดี หนึ่ง ห้าชั่วโมงผมได้มาเกือบห้าร้อยกว่าถุงเลยนะหรืออาจจะมากกว่านั้นอีกซึ่งมันก็ craft ได้หนึ่งกล่อง titanic พอดีนะเห็นเขาขายกัน ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เค อ่ะหรือประมาณ ห้าแสนถึงเจ็ดแสน นั่นแหละแพงชิบหายซื้อไข่มายังเปิดคุ้มกว่าเยอะเลยแต่ก็นั่นแหละทุกคนมันคือการตลาดนะซึ่งเด็กหลายคนอาจจะไม่ได้เรียนกันมารวมถึงผมด้วยนั่นแหละโอเคตอนนี้ผมก็บอกไปหมดแล้วนะแต่ถ้าใครอยากจะให้ผมสอนการใช้โปรแกรมแบบละเอียดก็ลองคอมเมนต์มาดูนะเดี๋ยวไว้ผมจะลองทำคลิปสอนนะส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ